สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom นะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่โปรแกรม Zoom คลิกที่โปรแกรม Zoom นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ Sign up แล้วก็เลือกเออวันเดือนปีเกิดนะครับ ตรงนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นคลิก Continue นะครับ แล้วให้เราไปป้อนนะครับอีเมล จากนั้นนะครับคลิก Sign up โปรแกรมก็จะส่งอีเมลนะครับ ให้เราไปยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเปิดอีเมลของเรานะครับ แล้วกดที่ Activate Account ในหน้าตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็ password ครับ จากนั้นก็ confirm password คลิก continue ในหน้าตรงนี้นะครับ ในหน้าตรงนี้เนี่ยเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่อะไรข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เป็นการใส่ข้อมูลอื่นๆนะครับ ตรงนี้เราก็ให้เข้าไปที่ทดลองเข้าไปที่บัญชีเราได้เลยนะครับ สคริปไปนะครับ ตรงนี้จากนั้นนะครับเราก็จะได้ตัว Zoom นะครับ ที่เราสมัครไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปคลิกที่ Go to my account นะครับ ตรงนี้เนี่ย ที่เขียนว่า ที่เขียนชื่อเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขียนชื่อเราเนี่ย เราสามารถ edit ได้นะครับ ตรงนี้ชื่อตรงนี้สมมุติว่าเรามี เรามีหมายเลขนะครับ ในการเข้าอบรมเนี่ยเราก็ใส่หมายเลข แล้วใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยน ที่ display name นะครับ เราสามารถที่จะใส่หมายเลข ชื่อนามสกุลเราได้ ภาษาไทยอังกฤษก็ได้ นะครับ ตรงนี้มันจะไปโชว์ที่ ตอนที่เราเข้าห้อง Zoom นะครับ กดจากนั้นก็กด save นะครับขั้นตอนที่ หนึ่งนะครับ ก็คือการเข้าไปสมัคร แล้วก็ตั้งค่าบางส่วนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สอง เราจะโหลดโปรแกรม Zoom นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ให้เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ search หาโปรแกรม Zoom คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วคลิกที่ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะโหลดมาอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นคลิก Run นะครับ โปรแกรม Zoom ก็จะทำการติดตั้งนะครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรม Zoom ก็จะขึ้นที่หน้าต่างนะครับ จะแจ้งว่า the installation was successful นะครับ คลิก Done นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการ ติดตั้งโปรแกรม Zoom นะครับ เราก็ปิดหน้าต่างเว็บไซต์ไป นะครับ